อีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่เราจะไปเกาะติดถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญงานวันเด็กวันนี้ด้วย นั่นก็คือที่ช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ ตอนนี้คุณณัฐพงษ์รอดกันภัยนะคะ รอสรุปบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่สตูดิโออ่านข่าวเชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับปีนี้ก็ถือเป็นปีแรกครับที่ทางททบ.5 ของเรานั้นได้เปิดสตูดิโอออกอากาศแบบจริงๆให้กับน้องๆเด็กๆที่มาร่วมในกิจกรรมครับทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวรุ่นจิ๋วกันแบบจริงๆครับโดยมีพี่ๆผู้ประกาศข่าวมืออาชีพอย่างพี่เป้พานุพงศ์และก็พี่ฝ้ายอัศดาพรนั้นเป็นคนคอยรับฟังและก็ให้คำแนะนำกับน้องๆที่จะมาอ่านข่าวครับซึ่งนอกเหนือจากบูธในการอ่านข่าวแล้วก็ยังมีบูธอื่นๆอีกมากมายครับภายในสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกของเราแห่งนี้ครับอย่างเช่นทางด้านซ้ายครับก็จะเป็นบูธของการถ่ายภาพโดยแผนกออนไลน์ครับที่มีการให้เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยทำการถ่ายภาพกันแบบสุดคิ้วแล้วก็มีพ็อปแบบจัดแน่นจัดเต็มให้กับน้องๆที่มาร่วมในกิจกรรมครับได้ทดลองกันด้วยครับ ซึ่ง เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้วครับก็จะมีการตกแต่งภาพ ในลักษณะที่แบบว่าเป็นลวดลายเป็นสีสันสดใสเป็นแบบการ์ตูนที่อย่างทางด้านเห็นครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่ๆที่อยู่บูธแห่งนี้ครับว่าบูธแห่งนี้มีอะไรบ้างพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำหน่อยว่าบูธนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่
สำหรับบูธ TV5HD ONLINE ของเรานะครับ เราก็จัดบูธสำหรับให้น้องๆนะครับที่มาร่วมงานของช่อง 5 ของเรานะครับ ได้ถ่ายรูปนะครับ โดยสามารถน้องๆเลือกรูปภาพนะครับ ฉากหลังได้มากกว่า 20 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบรถถัง เครื่องบิน สวนสนุกประเทศต่างๆนะฮะ โดยสามารถพอถ่ายเสร็จนะครับ สามารถไปดึงรูปภาพจากเพจ TV5HD ONLINE ได้เลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วใครที่ถ่ายเสร็จครับไปดึงรูปเสร็จแล้วมานะครับลงโซเชียลของตัวเอง โดยกด #KissTV5HD Online ครับลุ้นรับของรางวัลมากมายจาก TV5HD ONLINE อีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ
ยังไงก็สามารถมาร่วมกันได้นะพี่เนาะ
ใช่นะครับรีบมากันเลยนะครับผมมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับและนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ของเราแห่งนี้ครับผม